การทำความดี นั้นต้องมีความเพียร จะทำกิจการงานใดอันเป็นไปในธรรม เพื่อยกระดับจิต ยกระดับ คุณธรรมที่เรียกว่าภูมิธรรมภูมิจิตของตน ให้มั่นคง มาตรฐานเนิ่นนานแสนนาน ไม่เสื่อม ก็ต้องมีธรรมอีกฝ่ายหนึ่งระดับหนึ่งหนุน เอาไว้ ประกอบเข้า บำรุงรักษา ที่เขาเรียกว่าสหพรหมจรรย์ คือธรรมต่อธรรมรักษาเอาไว้ซึ่งธรรม เช่น รักษาจิตด้วยสติสมาธิ ปัญญาบำรุง หล่อเลี้ยงจิตด้วยศรัทธา บำรุงหล่อเลี้ยงจิต รักษาจิตด้วยสติสมาธิปัญญาและศีล อันนี้เขาเรียกว่าธรรมหล่อเลี้ยงธรรม ธรรมบำรุงธรรม ธรรมปกป้องคุ้มครองซึ่งกันและกัน รวมเรียกว่าสหพรหมจรรย์ ถ้าเป็นบุคคลที่ประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันมีทิฏฐิเสมอกัน มีข้อวัดปฏิบัติ เสมอ เหมือนกัน เขาเรียกว่าสหธรรมิก ทั้งฝ่ายพระก็เรียกว่าสหธรรมิก ถ้าเป็นฝ่ายฆราวาส ก็เรียกจะนิยมเรียกว่ากัลยาณมิตร แต่กัลยาณมิตรนั้นก็ใช้ได้ทั้งฝ่ายพระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกา บุคคลที่แนะนำนำพาไปสู่คุณงามความดีเรียกว่ากัลยาณมิตร ผู้ชี้ทางธรรมเพื่อให้เกิดความสว่างไสวหายมืดมนหายหมกมุ่นมัวเมาออกจากขุมนรก ขึ้นมาอยู่ในภูมิธรรมอันประเสริฐ บุคคลเหล่านั้นผู้ชี้ทางเรียกว่ากัลยาณมิตร วันนี้เราน่าจะมาพูดถึงธรรม บารมีธรรมหรือบารมี จิตของบุคคลแต่ละคน ก็ ต้อง มีความ มุ่งมั่นสร้างความดี ด้วยความเพียร ความอดทน สองประการนี้มีเป็นที่ตั้ง ความเพียรความอดทน แต่จะให้แยกแยะประคับประคองกลั่นกรองซึ่งธรรมทั้งหลายให้รู้จัก อยู่คนละส่วน เช่นความขี้เกียจขี้ค้านก็ส่วนหนึ่งความขยันก็ส่วนหนึ่ง กิเลสก็ส่วนหนึ่งธาตุขันธ์ก็ส่วนหนึ่ง ก็ต้องอาศัยสติสมาธิปัญญาเป็นคุณเครื่ององค์ประกอบของการกลั่นกรอง ให้เห็นผิดชอบชั่วดี อย่างบุคคลใดตั้งสติตั้งสัจจะว่าจะปฏิบัติธรรมอะไร หรือมีศรัทธามุ่งมั่นเจตนาในการปฏิบัติธรรมสิ่งไหน ข้อใดอย่างไร ในขณะที่ปฏิบัติอยู่ หรือในขณะที่ทำคุณงามความดีอยู่ สร้างคุณงามความดีสร้างบารมีอยู่ในขณะนั้น มันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งเป็นอุปสรรคและปัญหาเข้ามาในชีวิตจิตใจคือมีความขี้เกียจขี้ค้านความท้อแท้ ความเบื่อหน่ายหรือ อ่อนล้าอ่อนแรง อะไรเหล่านี้เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้มันจะมาผลาญความเจริญทางจิตใจผลาญความเจริญทางคุณธรรมภูมิธรรมของเรา ทีนี้เราก็ต้องอาศัยคุณธรรมคือความสำนึกระลึกอยู่เสมอว่าเราได้ตั้งสัจจะอะไรไว้ก็ต้องรักษา ด้วยการบำเพ็ญเพียรพิจารณาธรรม บำเพ็ญเพียรพิจารณาธรรม อย่างนี้เขาเรียกว่า ทำความดีอะไรอะไรจะเป็นทางกายทางวาจาทางใจหรือเป็นธรรมระดับโลกียธรรมหรือระดับโลกุตตรธรรม ก็ต้องใช้ความเพียรและพิจารณาโดยองค์ประกอบธรรมคือ สติสมาธิ ปัญญา ต้องประคับประคองเป็นเครื่องรักษาไว้ซึ่งจิตดวงนั้นให้อยู่ในคันรองของธรรมที่ตนได้ตั้งปณิธานและตั้งสัจจะไว้แล้วทำความดีต่อไปจนกว่าจะถึงความสำเร็จ บริบูรณ์สมบูรณ์สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอวัง